ยำในตำนาน
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ยูซุปอยู่ย่านมัสยิดซีรอนะครับผมมี request เข้ามานะฮะผมจากหลายๆท่านโดยเฉพาะเด็กเด็กเขาเรียกตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรนะแก๊งฟันน้ำนมใช่ไหมบอกว่ามีร้านหนึ่งที่เป็นตำนานนะอยู่เคียงข้างกับทางมัสยิดซีรอมานานนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูกันว่าร้านนี้เป็นร้านอะไร ซึ่งเป็นร้านที่เขาขายในโซนบ้านของเขาเองถ้าพร้อมแล้วตามยูซุปไปดูกันครับ อ้าวเราอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะฮะเดี๋ยวให้เจ้าของร้านแนะนำตัวหน่อยทักทายคนดูหน่อยฮะ
ยำแซบค่ะยำแซบข้างโรงเรียนสุเหร่าซีรอค่ะ
อันนี้คือเรียกว่าเป็นร้านในตำนานเลย
ใช่ค่ะ
คือชื่อที่เด็กๆตั้งกันในย่านเนี้ยชื่อว่าอะไร
ยำในตำนาน
ยำในตำนาน
ยำแซบยำในตำนาน
มันคืออะไรอันเนี้ย
มันคือมาจากที่แบบว่าชอบกินหนังไก่
หนังไก่
แม่ค้าชอบกินหนังไก่แล้วก็ชอบกินไก่บดเริ่มแรกที่ขายก็จะมีไก่บดกับหนังไก่แค่สองอย่าง
อ่า อ๋อมีแค่สองอย่าง
ใช่ใช่แล้วก็พอเริ่มมาก็เหมือนมาเพิ่มค่ะเพิ่มมีฮอทดอกทอดมีไก่ยอ
ครับ แล้วก็เมนูเรา ขายราคาเท่าไหร่
ถ้าของเด็กนะคะเริ่มต้นที่10 บาทค่ะ
10 บาทเท่านั้นถ้าของเด็ก
10บาทเท่านั้นผู้ใหญ่ก็กินได้ผู้ใหญ่ 20ขึ้นไป
อืม
มีใส่ถุงกลับบ้านแยกน้ำ
อ่า ครับและอย่างเนี้ยพวกผมทีมงานเนี่ยเรียกว่าเป็นเด็กได้ไหม
ได
<laughs> ไม่เด็กแล้วอย่างนี้นะครับผม
้ <laughs>
แล้วก็เราเปิดปิดกี่โมงที่นี่
เริ่มขายนะคะบ่าย2 โมงแล้วก
อืม็
ปิดร้าน5 โมงครึ่งค่ะตอนเย็น5 โมงเย็น
ว้าวมีวันหยุดไหม
เสาร์อาทิตย์หยุด
เสาร์อาทิตย์หยุดนะครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เผื่อใครมาแล้วไม่รู้ทางตรงเนี้ยอยู่ตรงไหนที่ร้าน
อยู่ตรงถ้าเข้าทางมิสทีน
อ่า
เข้าทางมิสทีนแล้วก็ขับรถตรงมาเรื่อยมาเลย
ครับ
จะมา พอผ่านแยกแว็กซีก็ตามถนนมาเรื่อยเลยนี่แหละแล้วก็จะมาถึงโรงเรียนสุเหร่าซีรอ
อยู่ใกล้ๆกับสุเหร่าเลยได้ไหม
ใช่
เดี๋ยวยังไงผมว่าฟังดูยังอาจจะงงๆอยู่เดี๋ยวให้แม่ค้าฝากเบอร์โทรหน่อย
ค่ะเบอร์โทรศัพท์นะคะติดต่อนะคะ 090 654 0120 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะ 062 492 7266 ค่ะ
โอเคเดี๋ยวสุดท้ายนี้ให้ทางร้านเชิญชวนคนดูหน่อย
ค่ะถ้าสมมุติว่าแวะมาแถวสุเหร่าซีรอแวะมาชิมได้นะคะย้ำร้านยำแซ่บในตำนานค่ะ
โอเคนะครับผมแม่ค้า spoil ขนาดนี้แล้วเดี๋ยวแวะไปดูเอ้ยใช่สิเดี๋ยวแวะมาลองชิมกันได้แล้วเดี๋ยวยูซุปจะพาไปดูเมนูว่ามีเมนูอะไรบ้างไป
ค่ะ
โอเคเมนูมาแล้วนะฮะผม เดี๋ยวเราลองชิมกันเลยดีกว่าอันนี้หน้าตาจะเหมือนกับว่าวัยเด็กที่เราเคยมาทานกันนะครับผมนี่บิสมิลลาห์ กินแล้วนึกถึงวัยเด็ก เหมือนเป็นเด็กอีกครั้ง14อีกครั้งอย่างนี้ <laughs> ด้วยหนังไก่ texture เขาดีมาก ใครที่อยากลองแวะมาได้ ร้านอยู่ใกล้ๆกับตัวมัสยิดซีรอเลยนะครับผม
ก็โรงเรียนอะไรนะครับ
อะไรนะ
แล้วก็อยู่ใกล้กับโรงเรียน
อยู่ใกล้กับโรงเรียนสุเหร่าซีรอด้วยนะครับผมพูดชื่อถูกไหมน่าจะพูดถูกนะครับผมโอเคเดี๋ยวทิ้งเป็น location ไว้ให้บนแคปชั่นนะครับผมแล้วก็นิดนึงตอนนี้ทางมากันนะ มีแอปพลิเคชันและสำหรับค้นหาร้านอิสลามทั่วประเทศไทยรับรองว่า เพียงคุณโหลดแอปเนี้ยคุณจะเจอร้านอิสลาม ใกล้ๆคุณแน่นอนนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวยูซุปขอตัวไปชิมกับบางอานิสก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ